สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวรรณกรรมการันตีค่ะดำเนินรายการโดยดิฉันนางสาวอภิรัตน์สิงหาเสนีค่ะ
และผมนายชยานินทร์ลือโสภาครับ วันนี้รายการของเราจะมานำเสนอวรรณกรรม ที่น่าสนใจมาฝากท่านผู้ชมครับ และสำหรับวันนี้รายการของเราจะนำเสนอวรรณกรรมเรื่องรอยวสันต์ ซึ่งได้รับรางวัลโล่พระราชทาน ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ระดับดีเด่น ปีพุทธศักราช 2550 ของคุณยุวดีต้นสกุลรุ่งเรืองครับ
ค่ะสำหรับวรรณกรรมเล่มนี้นะคะ เป็นวรรณกรรมที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชาวจีนพ้นทะเลที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นในประเทศไทย ซึ่งในตอนนั้นนะคะ ประเทศจีนเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเข้าสู่ระบอบคอมมิวนิสต์ทำให้ชาวจีนนะคะต้องยอมเสี่ยงชะตาส่งลูกหลานของตนเองนะคะเข้ามาทำงานในประเทศไทย และลูกหลานชาวจีนที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนั้น ก็มาทำงานในหลากหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นกรรมกรแบกหาม คนรับใช้ แม่ครัว รวมไปถึงทำมาค้าขายค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่ามาตั้งต้นตั้งแต่เสือผืนหมอนใบเลยก็ว่าได้ และก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับวรรณกรรมเล่มนี้ให้มากขึ้น เรามาทำความรู้จักกับข้อมูลเบื้องต้นของหนังสือ และประวัติผู้แต่งกันก่อนดีกว่าค่ะ
รอยวสันต์ เป็นวรรณกรรมประเภทนวนิยาย ที่ได้รับรางวัลโล่พระราชทานในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระดับดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2550 ผู้แต่งคือคุณยุวดี ต้นสกุลรุ่งเรือง ประวัติผู้แต่ง คุณยุวดี ต้นสกุลรุ่งเรือง เป็นคนกวางตุ้ง เรียนจบปริญญาตรี คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พื้นเพอาศัยอยู่ย่านตรอกจันทน์ หลังจากแต่งงานก็ได้ย้ายไปอยู่กับสามีที่เชียงคำ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ได้อ่านหนังสือมากที่สุด และทั้งที่สนใจงานเขียนมานาน แต่เวลาไม่เอื้ออำนวย จนกระทั่งได้ย้ายกลับมาที่กรุงเทพ และรับบทเป็นแม่ค้าขายเบเกอรี่กว่า 20 ปี ระหว่างนั้นก็ได้มีผลงานเขียนคอลัมน์ เรื่องการเปิดร้านเบเกอรี่ในต่วนตูน และอีกหลายๆเรื่องต่อมา และกลายเป็นจุดกำเนิดของหนังสือใครๆก็อยากมีร้านเบเกอรี่ และหนังสือ How to อีกหลายๆเล่ม ต่อมาหลังจากที่ปิดร้านเบเกอรี่ลง เพราะเศรษฐกิจไม่สู้ดี คุณยุวดีก็หันเหเส้นทางมาเป็นนักเขียนอย่างเต็มตัว
ช่วงเกร็ดวรรณกรรม
ขอบคุณคุณชยานินแล้วก็คุณอภิรัตน์มากเลยนะครับ หลายคนจะสงสัยนะครับว่าคำว่าวสันต์มาจากไหน คำว่าวสันต์นี้มาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ ซึ่งมาจากคำว่าวสานตะนะครับ ซึ่งหมายถึงฤดูใบไม้ผลิ คือช่วงเวลาตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมจนถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ ถ้าหากเปรียบชีวิตคนเราเป็นฤดูกาลคงจะเปรียบได้กับฤดูใบไม้ผลิ เพราะฤดูใบไม้ผลินั้นเป็นฤดูที่สวยงามและน่าจดจำที่สุดนั่นเองนะครับ เมื่อเรารู้จัก ประวัติผู้แต่งและความหมายของคำว่าวสันต์ไปแล้ว เราไปทำความรู้จักกับเนื้อหาของวรรณกรรมเล่มนี้กันต่อเลยครับขอบคุณครับ
ช่วงเกร็ดวรรณกรรม
เรื่องย่อ รอยวสันต์ รอยวสันต์เป็นเรื่องราวของเด็กสาวชาวจีน ที่อพยพมาจากหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่า สนตั๊ก เข้ามาในกรุงเทพมหานครเมื่อ 70 ปีก่อน เนื่องจากในตอนนั้นประเทศจีนเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเข้าสู่ระบอบคอมมิวนิสต์ รวมถึงยังประสบปัญหาความแห้งแล้งและความยากจน ทำให้พ่อแม่ชาวจีนต้องยอมเสี่ยงส่งลูกหลานของตนเองมาทำงานในประเทศไทย ลำดับต่อไปเราจะมาประเมินค่านวนิยายกันนะคะ วิเคราะห์โครงเรื่อง รอยวสันต์ รอยวสันต์เป็นเรื่องราวของหญิงสูงวัย 4 คน ที่เดินทางมาพบกันอีกครั้ง แล้วถ่ายทอดเรื่องราวในอดีตให้กับหลานสาวโสดฟัง ว่าแต่ละคนมีเรื่องราวในเยาว์วัยเป็นอย่างไร มีเหตุการณ์ใดบ้างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ที่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แสนงดงามและน่าจดจำ ซึ่งเรื่องราวความหลังเหล่านี้เป็นผลทำให้หลานสาวโสดคลุ้นคำนึงถึงอีกด้านของชีวิต และคำนึงถึงชีวิตของหญิงสาวที่ยังไม่ได้แต่งงาน และสุดท้ายด้วยความฉลาดของหญิงสูงวัยทั้ง 4 คน ก็ได้ตะล่อมจนหลานสาวยอมตกลงใจแต่งงานกับผู้ชายที่พวกท่านเห็นว่าเหมาะสม วิเคราะห์แก่นเรื่อง เรื่องรอยวสันต์เป็นเรื่องราวที่ผู้เขียนต้องการให้ผู้อ่านเรียนรู้ความเชื่อ ค่านิยม วัฒนธรรมประเพณี ภาษา และคติต่างๆของชาวจีนกวางตุ้ง ตลอดจนอดีตของชาวจีนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งน้อยคนนักจะจดจำ หรือรู้ว่ามีอยู่ เพราะพวกเธอเป็นเพียงคนรับใช้เท่านั้น หาใช่เจ้าสัวหรือนักธุรกิจใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น ย่าเลิกถักเปียสองข้างให้เข่ง แล้วจับเอาผมทั้งหมดมาถักเป็นเปียเดี่ยวกลางหลัง นั่นคือการประกาศว่าเข่งเป็นสาวเต็มตัว และทุกคนที่เห็นก็จะรู้ได้ทันที จากตัวอย่างข้างต้น เราจะเห็นว่าเป็นการแสดงถึงวัฒนธรรมประเพณีของชาวจีน คือถ้าเป็นเด็กเขาจะให้ไว้หน้าม้าแล้วถักเปียสองข้าง แต่ถ้าหากโตเป็นสาวหรือยังโสด ให้เอาหน้าม้าขึ้น แล้วถักเปียเดี่ยวกลางหลังแทน ลำดับต่อมาเราจะมาวิเคราะห์ตัวละครกันนะคะ ผู้เขียนสร้างตัวละครได้สมจริงตามธรรมชาติของมนุษย์ ในแง่ของความรู้สึกนึกคิด และก็พฤติกรรมที่แสดงออก เช่นตัวอย่างหน้า 26 เข่งรู้สึกว่าเป็นคำบริภาษที่รุนแรง เรื่องอกตัญญูเป็นเรื่องร้ายแรงมากในสำนึกของเข่ง แต่ย่าก็รักพ่อมาก จนยอมสละอาหารดีๆ ที่ได้รับมาจากเพื่อนบ้านในฐานะผู้อาวุโส ให้พ่อและหลานชายกินแทน เข่งก็เริ่มฉงนว่า ในเมื่อผู้หญิงต้องลำบากและรันทดขนาดนี้ ทำไมผู้หญิงยังอยากมีผัวอยู่อีกเล่า จะเห็นว่าผู้เขียนใช้ความรู้สึกนึกคิดของตัวละคร เป็นแรงผลักดันให้ตัวละครแสดงพฤติกรรมเช่นนั้นออกมา ซึ่งถือเป็นพฤติกรรมของมนุษย์ที่สามารถเกิดขึ้นได้โดยทั่วไป วิเคราะห์บทสนทนา เรื่องรอยวสันต์มีบทสนทนากันเป็นฉากๆ โดยภาษาที่ใช้ก็แล้วแต่ฐานะของตัวละครนั้นๆ และมีการสร้างบทสนทนาได้อย่างสมจริง เนื่องจากในนวนิยายเล่มนี้กล่าวถึงการใช้ชีวิตของคนจีนในประเทศไทย ดังนั้นการใช้สำนวนภาษาในการสนทนามักจะเป็นภาษาไทยปะปนกับภาษาจีน วิเคราะห์ฉากและบรรยากาศ เรื่องรอยวสันต์ผู้เขียนบรรยายภาพของสถานที่ต่างๆอย่างละเอียด ทำให้ผู้อ่านได้รู้จักกับสถานที่นั้นๆอย่างชัดเจน มีการใช้คำบอกให้ผู้อ่านทราบสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ของเรื่องไว้ ทำให้รู้ว่าฉากของเรื่องในตอนนี้คือที่ห้องครัว ร้านขายของชำ ริมถนน หรือบรรยากาศสิ่งแวดล้อมในช่วงฤดูหนาว ในขณะที่เดินทางกลับจากแลกหัวมันกับเพื่อนบ้าน วิเคราะห์ทัศนะของผู้เขียน ผู้เขียนต้องการสะท้อนสภาพชีวิตความเป็นอยู่อันแร้นแค้น ในสมัยที่ประเทศจีนเปลี่ยนแปลงการปกครองเข้าสู่ระบอบคอมมิวนิสต์ ซึ่งมีส่วนในการบีบคั้นและผลักดันชาวจีนจำนวนมาก ให้ลองเสี่ยงชะตาส่งลูกหลานของตนไปต่างบ้านต่างเมือง และสะท้อนให้เห็นถึงการไหลบ่าออกนอกประเทศของชาวจีนในสมัยนั้น ให้เห็นถึงที่พักอาศัย อาชีพ และฐานะทางเศรษฐกิจของชาวจีนที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทย และสะท้อนความไม่เท่าเทียมกันระหว่างชายหญิง แม้จะเป็นลูกเหมือนกัน แต่ได้รับการปฏิบัติต่างกัน เด็กหญิงยังถูกจำกัดพื้นที่ในบ้าน โดยถูกกำหนดให้ทราบตั้งแต่เด็กเลยว่าที่ของผู้หญิงคือครัวเท่านั้น อีกทั้งยังสะท้อนวิถีชีวิต ความคิด ความเชื่อ ค่านิยมของชาวจีนกวางตุ้ง และยังนำเสนอทัศนะของชาวจีนที่มีต่อคนไทยอีกด้วยค่ะ
จากแผ่นดินจีนพ้นทะเล ด้วยเรือน้อยล่องลอยสุดไกลแสนไกล หอบติดมาเสื่อพื้นหมอนใบ สู่อ่าวไทยแผ่นดินสยาม ดังมังกรซ่อนสุกายา หลบหลีกมาสุดไกลจากไฟสงคราม ใต้ ใบบุญแผ่คุ้มยังจำ ตั้งใจทำสัมมาหากินกันตาย สร้างตำนานการค้าให้คนประจักษ์
เป็นไงกันบ้างล่ะครับท่านผู้ชม เมื่อรู้จักวรรณกรรมเล่มนี้แล้วรู้สึกสนใจขึ้นมาแล้วสิครับ ยังไงก็อย่าลืมหาอ่านกันได้นะครับ ที่ศูนย์วิทยาบริการของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดของเรา
ซึ่งพวกเราสองคนขอการันตีเลยว่า ถ้าหากท่านผู้ชมได้อ่านวรรณกรรมเรื่องรอยวสันต์แล้ว ท่านผู้ชมจะได้รับความเพลิดเพลินทางอารมณ์ และความรู้ ค่านิยมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อ หลักปรัชญา ประเพณีวัฒนธรรมของชาวจีน และสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ระดับ
จากแผ่นดินจีนพ้นทะเล ด้วยเรือน้อยล่องลอยสุดไกลแสนไกล หอบติดมาเสื่อพื้นหมอนใบ สู่อ่าวไทยแผ่นดินสยาม ดัง มังกรซ่อนสุกายา หลบหลีกมาสุดไกลจากไฟสงคราม ใต้ ใบบุญแผ่คุ้มยังจำ ตั้งใจทำสัมมาหากินกันตาย สร้างตำนานการค้าให้คนประจักษ์ สร้างตำนาน